ในวันที่มีนาคม สองพันหก โดยพัฒนาโดย Google DeepMind ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการผสานปัญญาประดิษฐ์ กับหุ่นยนต์สาทั้งสองโมเดลต่อยอดจากเทคโนโลยี ที่มีความสามารถหลากหลายและทันสมัยมากขึ้น ความเป็นมา Google เคยเข้าสู่วงการหุ่นยนต์ในปีไอปันชิบพานด้วยการซื้อบริษัทอย่าง Boston Dynamics แต่ประสบความสำเร็จจำกัดเนื่องจากข้อจำกัดทางเทคโนโลยีและ เอ ไอ ในขณะนั้นจนต้องขาย Boston Dynamics ในปีลีเดลสัมเฉียบทานและหันไปเน้นพัฒนา เอ ไอ แทนแต่ความก้าวหน้าล่าสุดของ Large Language Model และ Multimodal เอ ไอ ทำให้ Google กลับมาสู่วงการหุ่นยนต์อีกครั้งด้วยโมเดลที่สามารถประมวลผลข้อความรูปภาพและข้อมูลอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นหุ่นยนต์ที่ผสานความสามารถด้านการมองเห็น การเข้าใจภาษาและการกระทำ action หรือ V L A Vision Language Action ทำให้สามารถรับคำสั่งจากมนุษย์และปฏิบัติงานในโลกจริงได้ เช่น หยิบกวาวน้ำตามคำสั่ง นอกจากนี้ยังสามารถปรับตัวในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงได้เหมาะสำหรับใช้ในบ้าน สำนักงานหรือโรงงาน เน้นการให้เหตุผลขั้นสูงโดยพัฒนาความสามารถด้านการมองเห็นและการเข้าใจภาษาเป็นหลักใช้เป็นสมองสำหรับระบบหุ่นยนต์หรือ ไอ โอ ที เช่นเตือนเมื่อพบจานสกปรกหรือประตูไม่ล็อกและเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อัจฉริยะในบ้านได้ นอกจากนี้ยังเหมาะสำหรับงานที่ซับซ้อน เช่น วิเคราะห์ภาพถ่ายทางการแพทย์หรือตรวจสอบเครื่องจักร การประยุกต์ใช้ Google สาธิตการใช้งานจริงของเครื่องในการจัดโต๊ะทำงานและในยะจริยะ ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากหุ่นยนต์เหล่านี้มีศักยภาพในการช่วยงานบ้านและงานทั่วไป ความท้าทาย Google ยังต้องเผชิญความท้าทายด้านความปลอดภัยและต้นทุนการผลิตเพื่อให้หุ่นยนต์เข้าถึงผู้ใช้ทั่วไปได้ นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันจากบริษัทอื่นๆเช่น Tesla ที่พัฒนา Tesla Optimus Optimus อนาคต Google วางแผนขยายการใช้งานหุ่นยนต์เหล่านี้ในอุตสาหกรรมการผลิตการดูแลผู้สูงอายุ และการสำรวจอวกาศ ซึ่งสอดคล้องกับพันธกิจของสายในการเล็งการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ สรุปการเปิดตัวสัญญาณระบบแสดงถึงความมุ่งมั่นของ Google ในการพัฒนา เอ ไอ และหุ่นยนต์ที่ชาญฉลาด แม้ยังมีอุปสรรคหุ่นยนต์เหล่านี้มีศักยภาพเปลี่ยนแปลงชีวิตและงานของมนุษย์ในอนาคต